งานช้างสุรินทร์ค่ะวันนี้ก็มาถ่ายคลิปยาวมากๆค่ะก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะที่สนาม ศรีนรงค์จางวางนะคะก็มีการเลี้ยงอาหารช้างนะคะบุฟเฟ่ช้างนะคะวันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะปีละครั้งเท่านั้นถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ระดับโลกค่ะเพราะว่ามีช้างเป็นร้อยๆเชือกเลยนะคะวันนี้ก็มาจัดเก็บวิดีโอให้เพื่อนๆนั้นได้ชมค่ะงดงามตระการตามากๆสำหรับช้างที่แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะใครมีโอกาสมาเที่ยวก็มาได้ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์ปีละครั้งเท่านั้นค่ะ น่ารักน่ารัก น่ารักมาก น่ารักมาก <laughs> อลังการงานสร้าง ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เก็บส้ม <laughs> น่ารัก น่ารัก น้องนโม นโม อ๋อ โอ้ตัวนี้เดินเร็วมากเลย เดินเร็วจังเลยอ่ะ กลัวไม่ทัน อุ้ย อยากกิน อยากกินส้ม อุ้ย ไม่ถ่าย อุ้ยกระโปรงฉุยฉาย มีเปียด้วย <laughs> น่ารักมากเลย <laughs> แต่ละตัวนี่น่ารักจริงๆ อันนี้น่ารักจัง ไม่มีอะไรให้เลยลูก <laughs> ไม่มีอะไรให้เลยลูก เสียดาย เสียดาย <laughs> น่ารักมากเลย ตอนนี้นุ่งกระโปรงสีชมพู มีเปียด้วย นี่รักประเทศไทย น่ารักมากเลย <laughs>